สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะครับผม วันนี้เดี๋ยวมาแกะนะครับ ด้านในของคอร์ส DBK ที่ลงไว้ว่าตัวละพันห้า นะครับ ตัวละพันห้าห้าสิบอ่า เดี๋ยวถ้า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 ท่านเนี่ย <coughs> ถ้าท่านไปโมเองนะ เนี่ย ถ้าท่านไปโมเองไม่ต่ำกว่าพันกว่าบาทนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นสินค้าจากโรงงานแล้วก็อะไหล่แบบเนี้ยมาจากโรงงานเลย ซึ่งจะได้มาตรฐานไม่ได้ ไม่ได้โมมานะครับ เป็นมาตรฐานจากโรงงานเขาเป็นแบบนี้ ทำไมราคามันถึงสูงกว่าทั่วไปคอร์สทั่วไปขายพันสองพันสามแต่ตัวนี้เนี่ยไม่พันห้าพันห้านี่ถือว่าไม่แพงนะครับ บางเจ้าขายอยู่พันแปดพันเก้านะ นะครับผมตัวนี้ อันนี้ผมขายอยู่ที่พันห้านะครับ พันห้าห้าสิบก็คือพร้อมส่งนะครับเนี่ยแพ็คคู่ตัวเนี้ยแพ็คคู่สามพันสอง นะครับ ก็คืออันนี้พระอาจารย์ทางนครราชสีมาโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เผอิญอันเนี้ยหลังสวย แต่อีกอันหนึงเป็นหลังสติกเกอร์นะครับพระอาจารย์ว่าแกะไอ้แกะสติกเกอร์ออกให้นะโอนตังให้แล้วสามพันสองพร้อมส่งนะครับ ไม่มีบวกเพิ่ม นะครับ ขอบคุณมากนะครับกับ พี เค Audio เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า แกะยังไงนะครับ อ่ามานะครับ นี่แช่ไว้อยู่นะ ออกหรือยัง นะเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มออกละนะครับ โอ้ยลูกค้านะครับ ลำบากพ่อค้าเลยคราวนี้ เนี่ยประมาณนี้ครับ แต่ต้องแช่ไว้นานๆหน่อยเดี๋ยวก็ออกนะ ต้องแช่ไว้นานหน่อย นะครับ สั่งมาจัดให้ครับไม่มีปัญหา เดี๋ยวน้ำใส่อีกนิดก่อน พระอาจารย์บอกให้จัดให้หน่อยโอนตังละนะครับ เริ่มออกละนะครับ นานๆจะเจอทีนะครับ แบบนี้ไม่ค่อยมีหรอกแต่ส่วนมากก็ เออเพราะเอาอย่างอื่นขูดก็ไม่ได้ มันก็จะเป็นรอยอีกต้องให้ ต้องให้กาวเนี่ยมันหลุดออกตรงๆ พอหลุดออกเสร็จเนี่ยนี่น่าจะแช่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ นะให้มันออกมันออกง่ายๆมันแข็งค่อนข้างแข็งนะเขาติดมาหลายปีแล้วมั้งเนี่ย เออติดแค่สี่ห้าเดือนมันก็ไม่ออกแล้ว นะครับ อันนี้ โอเคแช่ไว้นะครับ ขอบพระคุณอาจารย์นะครับ ทางนครราชสีมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้มัดจำแล้วนะครับแพ็คคู่เดี๋ยวมารับเองนะครับมารับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผม ก็จะมี เอ็น พี อี นะครับ ตัวนี้สภาพสวยกิ๊บเลยนะครับขายที่ หกพันห้าร้อย พี วี นะครับนี่ท่านไหนจะเอาไปจัดนะครับ เซตคู่กันเลยสวยงามนะครับเอาไปออกงานนี่มี มีเสน่ห์นะมันเหมือนกัน หายากนะครับแพ็คคู่ที่เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่าง เอ็น พี อี แบบนี้สวยจริงแต่จะหาแพ็คคู่มาที่เหมือนกันมันก็ยากนะครับ อ่าเหมือน เอ ซี เอ็ม นะครับอ่าทำไมผมขาย สี่พันห้าร้อย มือหนึ่ง ราคามันติดอยู่ เจ็ดพันสามร้อย เนี่ย เอ็น พี อี ราคาติดอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แต่ท่านได้สภาพมือหนึ่งอ่าวันนี้โอกาสดีนะ อันเนี้ย สภาพนะครับสภาพสวย เอ ซี เอ็ม ก็เหมือนได้มือหนึ่งเลยแต่ท่านซื้อในราคาที่ สี่พันห้าร้อย ส่วน เอ็น พี อี อ่ะเดี๋ยวผมขยับนะเดี๋ยวมันจะเป็นรอย เดี๋ยวมันจะเป็นรอย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เห็นก็พอละนะครับอ่ะนี่ ท่านมาดูเลยนะครับไม่มีรอยนะ เนี่ยสภาพใหม่กิฟเลย นะครับท่านดูเนี่ยสภาพใหม่เห็นไหม ใหม่กิฟท่านดูน็อตเนี่ยดูน็อตนะครับใสกิ๊กเลย นะดูสายดูโอ้โหสายใหญ่มากเนาะของของไทย Made in Thailand ในสายใหญ่มาก ของพีวีนะครับ ตัวนี้ตัวละพันห้าร้อยวัตต์นะครับอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยติดตรงนี้ตัวนี้จะเป็นวัตต์แท้นะครับ พันห้าร้อยวัตต์นะครับของนอกก็จะเป็นวัตต์แท้ประมาณนี้ ส่วนมากของนอกเป็นวัตต์เต็มเนาะสภาพสวยนะครับ สีทนตรงนี้ ท่านดู เอ็น พี อี เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับแต่ท่านซื้อในราคา หกพันห้าร้อย ประหยัดไปหลายพัน สำหรับท่านที่ชอบสินค้าใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวขออภัยนะแป๊บนึงนะ ก็คือยกเทิร์นนะครับต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยเพราะของมันก็อ่าเนี่ยให้ราคาเห็นเต็มๆนี่ช่วงนี้ช่วงลดราคานะ เขาลดราคาแล้วเขาไปซื้อมาแล้วเขาไม่ได้ใช้เขาเลยขาย ถ้าราคา โดยทั่วไปน่าจะขาย เจ็ดพันแปดร้อย อันนี้จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ท่านไม่เชื่อลองไปดูของ ของร้านแต่ละที่แล้วกันนะ ทุกอย่างตอนนี้สินค้าราคามันขึ้นนะครับ อันเนี้ยเขาจัดโปรหรืออะไรสักอย่างราคาเนี้ยนะครับ ท่านดูสภาพนะอ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเหมือนท่านได้มือหนึ่งครับ เห็นไหม อ่าไม่มีรอยเลย กิฟ เห็นไหมท่านดูใกล้ๆ ขน นะครับอันนี้ก็เหมือนได้มือหนึ่ง แอดไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ส่วนท่านที่ชอบ ดี บี เอ็กซ์ แท้ตัวเนี้ยว่าตัวจะเอาตัวสวยๆ สี่พันห้าร้อย ทักมาใหม่นะครับหรือโทรมาเพราะว่าผมไม่แน่ใจผมโทรกลับไม่ไม่รู้ว่าเบอร์ไหนวันหนึ่งโทรมาหลายเบอร์เนาะ นะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ สายมีครบนะครับ สั่งทำได้ สายสัญญาณได้สายสัญญาณมีนะครับ ทักไลน์ ไอ ดี มาว่าจะเอาแบบไหน ย้ำอีกทีนึงนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้นะครับผม ให้ดูให้ดูนะครับ นี่เป็นของ DBK บางท่านบอกพันห้าแพง <laughs> นะครับ ถ้าท่านไปโมเองสภาพเนี้ยนะครับ ท่านก็หมดอีกหลักพันนะครับ ท่านซื้อคอร์สก็พันสามพันสี่ท่านก็ตกอยู่สามพันสี่พันสามพันกว่าครับ นะครับอ่านี่ นะครับ นี่เดิมๆจากโรงงานนะ อะไรเขาเป็นแบบนี้มานะครับ เปิดมาแกะให้ดูให้ชมกัน คอร์สทุกยี่ห้อนะครับ ราคาไม่เหมือนกัน อย่าง ดี บี เอ็กซ์ ก๊อปนะที่ขายกันใน ใน Lazada นะครับ ตัวละแปดเก้าร้อยนะท่านลองแกะเดี๋ยวมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ มันคนละเกรดกัน มันมีแต่ชิปนะครับ เออมันมีแต่ชิป ถามว่าชิปดีไหมดีครับ มันก็ใช้งานได้ปกติแหละ นะครับ กินไฟน้อยแล้วก็การซ่อมมันค่อนข้างยากพอเราพังก็ทิ้งไปเลย นะครับ การโมก็ยาก ส่วนมากอะไรมันจะเป็นประมาณนี้ที่ผมนำมาขาย บางตัวนะครับ ก็ต้องคัดเกรด นะครับ มันมีหลายเกรดมากนะ ดี บี เอ็กซ์ ตอนเนี้ย บางตัวบอกทำไมขายพันแปด บางตัวทำไมขายพันสอง นั่นแหละครับ Lazada ทำไมขายแปดร้อย เก้าร้อย ลองมาเทียบซื้อมาเทียบกันได้ครับ ผมลองเทียบมาละนะครับ คือบางตัวมันก็อย่างที่บอกครับ อะไรโอ้โหบีบมันแป๊บๆจะ มันไม่ทนเสียงมันแห้ง มันจะสู้คนที่นำเข้ามาไม่ได้คนที่นำเข้ามาเนี่ย เขาคัดเกรดคัดอะไรหมดแล้ว ส่วนคนที่เอามาขายใน Lazada ส่วนมากจะเป็นจีนนะครับ เขาผลิตต่ำเกรดต่ำสุดเลย แล้วเขาก็ขายถูกๆ ถ้าเขาไม่ได้รับประกันในไทยนะครับ พวกนี้ เขาจะมี เขาจะมีโบรกเกอร์เขาอะครับ อยู่แถวพระสมุนเจดีย์หรืออะไรสักอย่างในแถวท่าเรือนะครับ คอยคอยตอบลูกค้าแล้วคอยส่งจากตรงนั้นมา เพราะสินค้ามันมาสต็อกที่ในไทยแล้วนะครับ อ่า มันก็เลยราคานี้แหละ เลือกเอานะครับ ใช้แบบไหนเลือกได้ตามสบาย ส่วน ฝากกลุ่มความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ มันไม่มีปลายทางเนาะเพราะว่าผมยกเลิกไปแล้ว เดี๋ยวยังไง ปลายทางนี่ขอคุยนิดนึงนะครับ ไอ้บางท่านบอกว่ากลัวโกงอ่ะท่านก็ได้ ได้อะไรนะได้ถ้วยหลายคนกันละ มันเป็นอย่างนี้ปลายทางเนี่ยผมจะเลือกบางท่านเนี่ยอยู่ห่างจากอำเภอ สี่ห้าสิบกิโลท่านจะมาโอนประมาณสองสามพันมันก็ไม่คุ้ม ผมก็เลยทำปลายทางให้เพราะเขาออกมาโอนยากอันนั้นนะเราเราช่วยเขา แต่บางคนกลัวโกงอย่างเงี้ยก็หาซื้อแถวบ้านได้นะครับ อันนี้ไม่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวเรา เอาให้ดูอะไรนะครับ ส่วน เดี๋ยวจะดูว่าอะไรของอะไร ท่านที่เป็นช่างก็น่าจะรู้นะครับ และอีกอย่างท่านแกะดูมาตรฐานของเขานะครับเนี่ย ท่านไปแกะดู DBX ก็แบบไม่ได้มีปอกอย่างนี้แตะแตะแตะให้เลยนะ ลาหม้อแปลงเขาเขาจะมีมาตรฐานของเขานะครับเนี่ย อ่า ทรานส์ฟอร์เมอร์อะไรเขาบอกเขาเนี่ย สายมาตรฐาน ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น เจ้าของแบรนด์ไทยนะครับแต่สั่งจีนผลิตอยู่ นะครับผลิตมาจากจีนแหละแต่เขาคัดเกรดเห็นไหมครับเพราะอะไรพวกนี้ไอ้ที่ว่าผลิตในไทยในไทยส่วนมากก็สั่งอะไรพวกนี้จากจีนมาหมดแหละครับ เนี่ยแต่เขาเป็นอะไรเกรดท็อปนะครับ ซึ่งถ้าเราไปโมมันก็จะมี ค่าใช้จ่ายประมาณพันกว่าบาทแน่นอนนะครับโมแบบนี้ท่านถามช่างหรือคนที่รู้ได้เลยนะครับว่าเขารับโมอยู่เท่าไหร่ นะครับ เพราะโมอ่ะมันจะต้องเปลี่ยน ไอ ซี ตรงเนี้ย ไอ ซี เบส ไอ ซี กลางแหลมนะครับตัวเนี้ย มันจะเป็นสองทางถ้าเป็นสามทางก็จะมี ไอ ซี ตัวเนี้ยสามตัว นะครับคร่าวๆส่วนตัวนี้จะเป็นภาค ไอความถี่ที่ปรับเสียงนะครับเบสกลางแหลมนั่นแหละครับแล้วก็แยกความถี่เบสนะครับ ซึ่งมันคนละโซนกันมันก็จะแยกซ้าย และขวานะครับเป็นสองวงจร อันนี้ก็แยกนะครับสองวงจรเห็นไหมครับ ภาคจ่ายไฟจะมีหนึ่งที่ จะมี อี คิว ที่จะมีหม้อแปลงสอง สองลูกนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันต้องการความเสถียรเพราะ อี คิว เนี่ย มันมีสองปิ้นบนล่างซึ่งมันก็ต้องแยกวงจรใช้หม้อแปลงสองตัวนั่นคือหลักการที่เขาผลิตมาถูกต้องแล้วนะครับบางท่านถามว่าทำไมถึงใช้ตัวเดียวสองตัว แล้วแต่วงจรที่เขาออกแบบมาครับบางตัว เขาต้องการความเสถียรเยอะๆก็ต้องมีหม้อแปลงสองลูกเพราะว่าการทำงานมันต้องใช้กระแสที่สูงเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องผลิตนะครับหม้อแปลงนี้ให้กระแสสูงๆไว้ ซึ่งมันก็จะ เป็นอีกลายผลิตหนึ่งเขาอาจจะเพิ่มต้นทุนในลายผลิตมันก็จะยากนะครับเหมือนกับแม่พิมพ์ครับ เขาก็เลยเอา ล็อตเดียวกันเนี่ยแล้วเพิ่มเป็นสองตัวถ้าจบไม่ต้องเพิ่มลายผลิตใหม่ นะครับตัวนี้ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดู นะครับสติกเกอร์ที่แกะให้พระอาจารย์ อัดหรือยังเนาะไหนดูครับ แกะออกหรือยัง โอ้โหแข็งมากเลย แต่ก็เริ่มละเริ่มเริ่มได้ โอเคนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกับ PK Audio นะครับผม อ่าเดี๋ยวก็น่าจะออก เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน โอ้พระอาจารย์ อ่าใกล้ออกละใกล้ออกละน่าจะชั่วโมงหนึ่งครับอ่าเริ่มมาได้ไหม โอ้โหแข็งมากเลย อ่าเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะ ประมาณชั่วโมงของอาจารย์น่าจะส่งภาคบ่ายเนาะครับเนาะ ช่วงเช้านี่เดี๋ยวขอไปเสียภาษีที่เทศบาลก่อน แล้วเราก็ จะรีบกลับมาในสิบโมงนะเพราะว่าเดี๋ยว มีลูกค้านัดเอา power สิบโมงเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ PK Audio นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ